เดี๋ยวผมอวดต้นไม้ดีกว่า ผมมีต้นไม้เจ๋งๆ ในคลังแสงผมนี่เพียบเลย ตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสนะครับ แดงอินโดครับผมหนึ่งในเบญจภาคีของผมเอง ผมมีแล้วครับ นี่ราคาไม่ต้องพูดถึงนะ ไป search กันเอาเองนะครับ อ้าว สวัสดีครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับช่อง Greenbuddy Channel กับหนุ่มน้อยอร่อยจินตนาอีกครั้งครับผมแหมวันนี้แม่งชิลจริงๆ ก็วันหยุดครับถือโอกาสจัดระเบียบเรียบร้อยให้กับต้นไม้ของผมสักหน่อย จะดูรกไปนิดนึงนะครับ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม นี่ฟิโลปลูจีบ อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะ เดี๋ยวจะเอาใส่กระถางสวยๆ วันว่างไม่มีอะไรจัดต้นไม้ที่บ้าน ที่ Green Buddy ของเราให้มันสวยงาม ก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังก็ได้ ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวผมอวดต้นไม้ดีกว่า ผมมีต้นไม้เจ๋งๆ ในคลังแสงผมนี่เพียบเลย วันนี้อวดต้นไม้กันดีกว่า ตรงนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยวไล่ต้นไม้ที่เจ๋งๆของผมไปทีละอันนะ เดี๋ยวผมไปตั้งโต๊ะก่อน นู่นคลังแสงอยู่นู่นเพียบ งั้นเดี๋ยวแล้วเรามาเจอกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปจัดที่ทางก่อน โอเค แล้วเจอกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงข้างหน้าออฟฟิศ Green Buddy แล้วเดี๋ยวจะอวดต้นไม้ที่ผมมีกันที่ผมชอบ เห็นข้างหลังนี่ประมาณนึงนะ ประมาณนึงเดี๋ยวเอาประเภทแรกก่อน ประเภทแรกเอากล้วยก่อนไหมเอากล้วยก่อน ช่วงนี้กำลังบ้ากล้วย เดี๋ยวเอากล้วยมาดูก่อน ไล่จากต้นเล็กๆไปยังต้นใหญ่นะ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้ดู นี่เป็นไง ต้นนี้โหมันไล่สดขายของเลยว่ะอ้าว ใครจะ CF ก็มาเลยนะ คอมเมนต์ได้จากข้างล่างเลย เอาอวดก่อน เอาอวด อันนี้เขาชื่อว่าต้นกล้วยป่า หรือท่านประธานเรียกกล้วยเถื่อน แม่ ต้นนี้ครับ กล้วยป่า ชื่อวิทยาศาสตร์ มูซ่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันเป็นกล้วยป่านะ บางคนก็เรียกกล้วยเถื่อน ผมเห็นว่าสวยดีมันมีใบที่เป็นลายประนะ อันนี้ก็หนึ่งในต้นที่ผมมีนะ สวยงาม แต่นี่มันต้นเล็ก แต่ไอ้กล้วยป่าเนี่ย เดี๋ยวพอโตไอ้ลายเนี่ยเขาจะหายไปนะ อันนี้ก็ได้มา2 อาทิตย์ละ คุณป้าแถวบ้านเขามีผมก็เลยไปขอเข้ามา สวยดีสวยดี ต้นที่หนึ่งอันนี้ของกล้วยนะ นี่ของกล้วย เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งต้นต่อไป เดี๋ยวดูต้นต่อไป มาเจอต้นนี้เข้าไป เป็นไง โอ้มองไม่เห็น นี่โอ้โห เป็นไงเป็นไง นี่ โอ้โห เป็นไง เฮ้ย เหมือนกันเด๊ะเลย กับกล้วยป่าเมื่อกี้ แต่ขอโทษครับ ลายชัดมากนะครับผม ดูซิดูซิ นี่ ต้นเมื่อกี้ราคาประมาณ 200-300 แล้วแต่ชอบถูกใจก็ให้กันฟรีก็ได้ อันนั้นไม่ค่อยมีราคานะแต่ต้นนี้เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่อันเดียวกันเขาเรียกว่ากล้วยเสือพรานนะครับลายจะเหมือนกันแต่จะต่างกันตรงที่พอโตไปลายมันจะยังอยู่จะมีลายไปตลอดเลยแล้วก็สูงไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีความเป็นเฉพาะตัวก็คือก้านจะเป็นสีแดงสีเข้มไปทั้งแนวเลยและหลังใบพามเป็นสีแดงไงมีใบอ่อนเพิ่งออกมาเลยเป็นไงเป็นไงโอ้โห ต้นนี้เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเอ๊ะยังไงงงพิเศษกว่าอันนี้ราคาอันนี้ ซื้อมาก็หลักพันนะอันนี้มีราคานะฮะนี่ยังไงช่วงนี้บ้ากล้วยบ้ากล้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเก็บก่อนหนัก นี่ สวยไหมสวยไหม ยอดยอด และต้นนี้มาใหม่ ครับอันนี้เพิ่งได้มา 2-3 วันที่แล้วเขาคือกล้วย พัด แคระ ด่าง นี่เป็นไงน่ารักนะไง น่าจะไม่ใช่ตระกูลมูซ่านะมูซ่าคือชื่อวิทยาศาสตร์ของกล้วย ไอ้ต้นนี้มันน่าจะเป็นเฮลิโคเนีย ต้นนี้ก็หลักพัน หลักพันเหมือนกันนะครับต้นนี้แต่ว่า ผมยังอยากเลี้ยงอยู่ว่ามันสวยดูดิสวยนะนี่ ดูเนื้อตัวหน่อย มีลาย อันนี้เพิ่งเอามายังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง นี่อยากจะอวดอยากจะอวดนี่ช่วงนี้บ้ากล้วย นี่กล้วยพัดนี่ไปละ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไป เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันนะฮะเดี๋ยวตามมาตามมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามมาดูต้นต่อไปกันนะ
จริงๆอยากให้ดูต้นนี้ นี่นะครับ เหลือแต่ตอไปตัดมันทำไมตอนมามันมีใบนะแต่ว่าอยากให้มันแตกกิ่งสวยๆอันนี้ก็คือต้นกล้วยน้ำว้าไอศครีมครับนี่เหลือแต่ตอแต่ว่าจะเห็นว่ามียอดขึ้นมาแล้วนะ ตัดแต่งไปแต่ให้ดูต้นก่อนนี่มีต้นกล้วยน้ำว้าเมื่อกี้หยิบต้นกล้วยพัดมาให้ดูใช่ป่ะ มันจะลำบากนิดนึงนะนี่ อันเนี้ยกล้วย พัดแคระด่างต้นแค่นี้สวยดีนะ แต่ไอเนี้ยก็คือมีทั่วไป นี่มีทั่วไปกล้วยพัดนี่กล้วยพัดอันนี้ปลูกนานแล้วก็หาได้ทั่วไปนะครับกล้วยพัด อันดับต่อไปพี่ใหญ่ของเราโอ้โห นี่ถ้าทุกคนสังเกตดูให้ดีเขาจะมีลำต้นสีดำ นี่เป็นไงเขาชื่อว่ากล้วยดำอินโด อันนี้เริ่มมีราคาแล้วนะ อันนี้ได้มาก็เกือบ2 อาทิตย์เหมือนกัน ไปหาต้นไม้ท่านประธานแล้วก็เห็นมันเกิดอยู่ใน ที่ของคนที่ขายก็เลยซิลมา ตอนนี้มีอยู่ต้นเดียว เอาไว้ให้เป็นแม่พันธุ์ เดี๋ยวให้มันออกหน่อเดี๋ยวจะเอามาโชว์ตัวให้ดูเผื่อมีใครอยากได้นะ กล้วยดำอินโด และท่านผู้มีเกียรติสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโปรดทราบ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าตรงนี้ ชิง ขวัญใจของผมเองไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักมั่นคงมาก ในดวงใจเลยนะ เขาคือ กล้วยด่างฟลอริดา โอ้โห ดูใบดิครับ ดูใบดิครับ โอ้โห เป็นไงฮะ โอ้โห นี่เพิ่งแทงใบใหม่ขึ้นมานะหนึ่งหลอด นี่เขาเรียกเป็นหลอดนะ นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห สวยมาก ดูลายดิครับ กล้วยด่างฟลอริดา ต้นนี้ผมห่วงมากเลย เพราะว่าปลูกมานานแล้วนะครับ ให้ลูกให้หลานไป2 รุ่นแล้วนะ เป็นไงฟับเทียบกับหน้าโอ้เบลอเทอร์ ไง กล้วยด่างฟลอริดานะ ชื่อสามัญก็มูซ่าฟลอริดา ไม่มีในไทยนะ ผมว่าน่าจะนำเข้ามาตั้งนานแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสนะครับ กล้วยด่างอยู่ในกระแสเลย เพราะว่าราคาเนี่ยต้อง 20,000 ขึ้น ถ้าไซส์นี้คงเกินนั้นไปเยอะแล้วล่ะ แต่ก่อนเอามาปลูกเนี่ยมันราคาหลักพันน่ะ ช่วงนี้มันวงการกล้วยมัน เป็นที่นิยมกันขึ้นมา ซึ่งมันสวยจริงๆแหละดูดิ ดูดิ กล้วยไปอยู่ 4-5 อย่างแล้วใช่ปะแต่ว่าข้างหลังก็เป็นหมวดไม้ใบนะ แต่มีอีกหนึ่งต้นในหมวดกล้วยผมเพิ่งได้มากำลังจะเอามาเลี้ยงแบบรู้สึกแบบ ในที่สุดผมก็เป็นโรคกล้วยงอกจนได้ครับ มีต้นที่หนึ่งไม่จบต้นต่อไปตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูความพรีเมียมของต้นกล้วยกัน ผมเพิ่งได้มา คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร คุณรู้ไหม คุณรู้ใช่ไหม กล้วยแดงอินโดครับผมต้นนี้หนึ่งในเบญจภาคีของผมเอง เพิ่งได้มา ก็เลยเอามา อบไว้ก่อน ตอนนี้ ได้หน่อมาดูฮะ ราก ออกมาแล้วนี่ถามว่าทำไมหนุ่มถึงบอกว่าเป็นเบญจภาคีของหมวดกล้วย ต้นนี้ แพงกว่าฟลอริดานะต้นนี้นะ ตอนเนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย แพงกว่าราคาฟลอริดาที่ผมพูดเมื่อกี้นะ แพงกว่า 20,000 นะไอ้ต้นเนี้ยอยู่กับผมดูลายสิครับ ดูลาย โอ้โหพระเจ้า สีแดงลายพายุฝนครับ โอ้โห เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนอันนี้ทำนะอันนี้เป็นไง เป็นไงอือหือเลยอือหือเลยเป็นไงวันนี้เจออวดต้นไม้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเอาลงกระถางตอนนี้อวดต้นไม้ก่อนนะมีอะไรบ้าง ลืมไม่ได้นี่ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันสุดฮอตของผม ต้นกล้วยต้นสุดท้ายที่จะอวดวันนี้ รู้ไหมต้นอะไรคุณรู้จักหรือเปล่าเห็นด่างๆนี้รู้จักไหม ฟ้าบ นี่คือ กล้วยปาปัวด่างครับโอ้โห เป็นไง ไงครับโอ้โหสวยมากดูใบดูใบดูใบไม่ใช่ที่อาหรับเอมิเรตส์นะดูใบคือดูใบกล้วยเนี่ยดูไงเป็นไงครับนี่ก็หนึ่งในเบญจภาคีของผมนะตามชื่อเลยนะนี่ยังเบบีอยู่นะมันจะต้นแบบ2 เมตร 3 เมตรถ้าโตไปตามธรรมชาติก็หลักหมื่นเหมือนกันครับต้นนี้แต่ลายสวยมากอยากให้เห็นนี่ดูดิโหมันแบบ ดูดินี่แค่ต้นเล็กๆนะนี่ลายมาแล้วอะอย่างสวยเลยอะมันส่วนมากมันจะเป็นกล้วยด่างนะที่เอามาโชว์เนี่ย ปาปัวด่างก็พื้นเพก็มาจากน่าจะประเทศปาปัวนิวกินีนะครับ ตามชื่อวันก่อนไปสวนตาคุณใจเนี่ยไม้ด่างเป็นไม้ใบเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเรือนแสนเป็นไงที่ผมมีตอนนี้ สูสีสูสีบอกให้โอ้ต้นกล้วยเรือนแสนเหมือนกันครับนี่มาอวด ข้างๆนี้ก็ธรรมดานะก็สามารถไปดูในเพจ Greenbuddy Channel แล้วก็ต้นไม้กระต้าแมวได้นะเป็นต้นไม้ที่แบบไม้ฟอกอากาศนะครับนี่แล้วก็อาจจะเป็นไม้มงคลไม้น่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆเข้าไปดูกันได้นะจะขึ้นที่อยู่ของเพจให้ตรงข้างล่างนี้ หมดแล้วกล้วยหมดแล้วแต่ยังมีไม้ใบเดี๋ยวเอาไม้ใบให้ดู ได้ไม้ใบมาใหม่ ไม้ใบก็ในกระแสก็จะเป็นไม้ใบด่าง นะครับไม้ด่างไม้ฟอกอากาศก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ มีกับเขาด้วยเดี๋ยวดูทีละตัวนะ เป็นไงอ่ะฮะนี่อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์เบิลมอร์กด่าง ต้นนี้มันออกด่าง เหลืองๆเขียวๆนี่เขาเรียก half ด่างครึ่งหนึ่งทุกคนดูสิครับสวยนะอันนี้น่าจะอยู่หลักพันนะก็แล้วแต่ว่าจะพอใจในลายในความด่างแค่ไหนในท้องตลาดก็มีไปหาดูราคากันได้นะครับเบอร์เบิลมาร์กด่าง ถ้าต้นสูงๆเลื้อยขึ้นเสาดีๆก็หมื่นเหมือนกันครับ ต้นต่อไป อันนี้เพิ่งได้มา น่าจะเป็นภูอินโดด่างนะครับนี่ ไง ด่างเลื้อยกำลังจะเลื้อยขึ้นเสานะต้นนี้ก็ไม่ขายนะครับต้นนี้เลี้ยงให้สวยๆเพราะว่ามันสวยเหลือเกินนะลองไป search ดูราคากันในอินเทอร์เน็ตนะครับต้นนี้ต้นต่อมา ต้นนี้ภาษาอังกฤษเรียก ออเทอเรียมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมนะภาษาไทยเขาเรียก หน้าบัวใบ หัวใจเศรษฐี ตอนนี้แบบจะเห็นว่ามันมีลายประมาณนี้นะมันเป็นไม้ใบนะครับนี่ อันนี้ยังเบบีนะเอามาอวดว่าต้นนี้ก็หนึ่งในคอลเลกชันที่ผมชื่นชอบ นี่ และ สองต้นนี้ที่ทุกท่านได้ดูอยู่นี้นะครับต้องขอบคุณไปยังเพื่อนใจซอย28นะครับผมอนุเคราะห์มาให้อันนี้บอนกระดาษดำนะครับ นี่ การดำสวยนะคุณใจให้มาตั้งแต่ต้นประมาณนี้มั้งอันนี้ถ้าใครยังจำ EP ที่เราไปเที่ยวสวนคุณตาของคุณใจได้อันนี้ไม่ได้ขโมยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณใจและคุณตาที่ให้ความอนุเคราะห์เมตตาผมมา งาช้างด่างครับผม สวยงามจริงๆเลยเชียว เห็นนะ ว่านงาช้างด่างครับโอ้โหดูโอ้โห ได้มาสองต้นต้นเล็กยังเล็กน้อยอยู่แต่ต้นนี้ต้นใหญ่เลยอันนี้ก็สวยเดี๋ยวรอต้นใหญ่จะสวยกว่านี้มันจะแบบใบแบบมโหฬารเลยนะ บอนกระดาษดำอโลคาเซียถ้าใครยังจำ EP ที่ล้วงไข่มังกรได้อยู่ในวงเดียวกันอโลคาเซียเป็นอโลคาเซียเหมือนกันแต่เป็นบอนกระดาษอยู่หลังใบนะครับหลังใบ ใบสวยงามเห็นไหมมีเส้นสายข้างหน้า สีเขียวสลับดำ นี่โอ้โหแจ๋ว ต้นต่อไป ต้นนี้คือต้น บอนกระดาษด่าง น่าจะด่างเหลืองนะ นี่ดูนี่ดาวรุ่งดาวรุ่งราคาเนี่ยถ้าตอนนี้ผมเห็นก็ถ้าต้นสวยๆนะ7 4 5 ใบต้นสูงๆหน่อยนี่ก็มีหมื่นละราคาหมื่นอันนี้ก็ เบบียังอยู่ผมไปก่อนนะ อันนี้มาใหม่แบบเบบีสุดๆบอนสีแต่มันเป็นด่างนะลำต้นจะนี่อโลคาเซียบอนมาฮาฟแต่เป็นบอนสีนะทุกคน และถ้าทุกคนยังจำกันได้ครับเด้โอ้โหเป็นไงมาอยู่กับผมแล้วลายเนื้อวากิวที่รักต้นนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยในคลิปที่ไปเยี่ยมสวนคุณตาของคุณใจเนี่ยผมได้ข้อมูลมาว่ามันเป็นต้นฟิโล หูช้างนะผมคิดว่าไม่ใช่เพราะมันคือต้นไพโรโซ มันจะเป็นลายและสีอย่างนี้หมดเลยผมมีแล้วครับ <laughs> นี่ราคาไม่ต้องพูดถึงนะไป search กันเอาเองนะครับตอนนี้สำหรับใครที่ได้มาใหม่ก็สมมุติไปซื้อต้นไม้มาไป F ต้นไม้มาเอามาเลี้ยงให้อยู่ได้เลยบางทีต้นไม้บางอย่างอย่างเช่นต้นไพโรโซเนี่ยมันจะรดน้ำ มากไปน้อยไปบางทีก็ไม่รู้เรามือใหม่ก็ใช้วิธีแบบผมนะผมก็จะมีนี่ทุกคนมีจานรองนะครับแล้วก็ใส่น้ำไว้สักหน่อยนึงแล้วก็วางไว้แต่เราก็ต้องรดน้ำเขาด้วยนะครับก็รดน้ำเข้าไป พวกไม้ใบส่วนมากก็แดด 50% นะก็แดดแค่ครึ่งวันพอเพราะว่าใบเขาจะแบบใบมันที่เป็นใบด่างมันจะมีความแบบเซนซิทีฟมากหน่อยมันจะอยู่กับแดดทั้งวันไม่ได้มันจะใบไหม้นะอันนี้คนที่หัดปลูกต้นไม้นะอย่างผมเนี่ยไม่มีความรู้อะไรหรอกเวลาซื้อก็เช็คระบบรากด้วยก็ได้เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้ดูนะ อันนี้คือต้นเงินไหลมาด่างขาวนะครับใบนี้กำลังมานะลุ้นว่าจะฮาฟหรือเปล่านะ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งอันนี้เขียวมาอย่างนี้จะเดือนแล้วนะยังเขียวอย่างนี้อยู่เลยไม่รู้ว่าจะสีนี้ไปตลอดหรือเปล่าแต่มันสวยนะ อันนี้น่าจะอยู่หลักพันนะไม่แพงมากอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับสำหรับคนที่หัดซื้อต้นไม้ใหม่ๆอันดับแรกก็ดูใบนะครับสดชื่นดีไหมนะนี่แล้วก็ดูที่ตัวกระถางนิดนึงนะถ้าเป็นไม้ที่มันมีรากเนี่ยเราก็ดูรากนะครับ ที่ก้นเนี่ยถ้ารากเดินแน่นอย่างนี้นะ โอกาสรอดสูงมากคุณก็จะเลี้ยงได้เติบโตแข็งแรงนะนี่มีรากครับ อันนี้ ต้น อะไรวะอ๋อลืมเงินไหลมาด่างขาว บ้าบอทีเดียวเชียวติดอยู่ที่จมูกนี่แหละพูดไม่ได้เก็บก่อนดูต้นต่อไป ต้นต่อไปกำลังมานะครับต้นนี้กำลังมาเลย บอนกระดาษด่างขาวนะไม่ธรรมดาเหมือนกันว่าโตมามันก็สวยเหมือนกันแต่มันจะเป็นด่าง สีขาวเหมือนเดิมเช็คนี่รากเดินสะดวกนะโตขึ้นไปใหญ่เลยอะโลคาเซียเหมือนกันนะครับต้นนี้ได้มาอีกแล้วครับผมสนใจเข้าไปดูได้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะ Greenbuddy และเต้าแมวต้นไม้กับเต้าแมวนะ ขายของขายของ ต้นต่อไปโอ้โหเฮ้ยหนุ่มทำไมต้นไม้นายเยอะจังวะอ๋อช่วงนี้ผม แหมเป็นคนรักต้นไม้นะ อันนี้ ต้นอะไรทำไมเหมือนคล้ายๆต้นบอนเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับต้นนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆโอ้โหร้อนร้อนร้อนโอ้โห ล้อเล่นเดี๋ยว มอนสเตอร่า ไทคอน ด่างขาวนี่ยังไง half แน่ๆ อันนี้เท่าที่ทราบมามันเป็นไม้เนื้อเยื่อนะไม่ได้จากเมล็ดแล้วก็ไม่ได้จากการวางข้อของต้นแม่นะนี่เกิดจากการเพาะเนื้อเยื่อก็เลยไปจัดมา อันนี้จะเป็นมอนสเตอร่าธรรมดานี่ใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ย แต่นี่ยังฉีกไม่สุดนะเดี๋ยวเขาจะฉีกหลุดออกจาก กันเลยเดี๋ยวเขาจะแบบฉีกเป็นริ้วๆเลยนะอันนี้ธรรมดานี่ยังม้วนอยู่ยังไม่ยอมคายใบอันนี้ธรรมดาจะไม่มีลายไม่อะไรเลยแต่ว่าใบมันสวยนะมันจะเป็นทรงแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่ครับจะเป็นทรงแบบนี้เลย นี่ จะสวยเหมือนกันแต่อันนี้มันจะด่างขาวและขาวครึ่งเขียวครึ่งด้วยเขาถึงเรียกว่า half moon นะครับผมนี่ อาฮะท่านผู้ชมต้นต่อมา สงสัยว่าต้นอะไรเฮ้ยมันมอนสเตอร่าหรือเปล่ามันคือบอนกระดาษหรือเปล่ามันด่างเหมือนกันเลยใช่ครับมันคืออะโลคาเซียบอนกระดาษแต่ไม่ใช่บอนกระดาษธรรมดามันคือบอน หูช้างด่างเหลืองครับผมนี่ หูช้างครับบอนหูช้างด่างเหลืองนี่เดี๋ยวอันนี้ยัง baby อยู่นะนี่ และมีใบที่3โผล่มาแล้วต้นนี้บอกเลยครับ 10K ครับผม 10K ขึ้นไปนะครับมีกับเขาเหมือนกันปะโท นี่ Greenbuddy ยินดีให้บริการครับนี่เป็นไงแล้วมันกำลังด่างสวยเลยเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวรอดูใบนี้ใบนี้จะต้องแบบว่าเยี่ยมเลยต้นนี้พรีเมียมของผมอีกหนึ่งต้นนะครับเก็บก่อน ของดีอย่าอวดเยอะ สวยไหมหู หู ต้นต่อไปต้นอะไรเอ่ย พลูฉีกครับผม EP พินัมฟาบฮาฟใบกำลังฉีกเลย EP พินัม พินาทัมไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะจริงๆมันชื่อพลูฉีกแต่มันไม่ใช่สายพันธุ์พลูนะครับเพราะพลูนี่มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับมอนสเตอร่าแต่อันนี้ไม่ใช่สายพันธุ์มอนสเตอร่านะชื่อสามัญคือชื่อสามัญเลยนะ EP พินัมแล้วก็ตามด้วยชื่อพินาทัมนะครับพินาทัมมันมาจากคำว่า pinnate มั้ง pinnate ที่แปลว่าคล้ายขนนกอ่ะเนี่ยมันจะดูว่ามันจะเวลามันฉีกมันจะเป็นเหมือนขนนกอ่ะครับเนี่ยโหดูสิโห half half ประทานโทษครับ half โอ้โหนี่ half แต่คนไทยบางคนเขาก็เรียก พลูฉีกแต่ในตลาดเขาจะเรียก EP นะครับพลู EP อันนี้ต้นที่2อันนี้ใบยังไม่ฉีกอ่ะแต่เลื้อยแน่แต่ half มาเต็มแล้วนะฮะนี่โอ้โหเป็นไงด่างสวยเลยเป็นไงโอ้โห โอเคเดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนอันนี้เก็บก่อนนะ และอีกหนึ่งต้นโอ้ต้นนี้ต้องขอบอกว่ามันเป็นความโชคดีเลยนะครับที่ไปเจอมามันแบบว่าไม่เห็นในตลาดสักเท่าไหร่นะต้นนี้เดี๋ยวให้ดู โอ้ โห ว้าวเป็นไง โอ้โห สุดนะครับต้นนี้โอ้โหดูใบครับดูใบที่อยู่ประเทศไทยนี่แหละไม่ต้องไปถึงอาหรับเอมิเรตส์นะสุดยอดเลย โอ้โหดูกันให้สนุกสนานนะโอ้โห สวยงามมากโอ้โหเป็นไม้มงคลด้วยนะต้นนี้คือบอนสีมีชื่อเรียกนะฮะมีชื่อเรียกก็คือต้นบอนสีแสงสรานรมต้นบอนสีแสงสรานรมนี่มันมีมานานแล้วนะมันประหนึ่งเป็นไม้ในตำนานของบอนเลยนะครับมันมีมานานแล้วแต่มันหาไม่ค่อยได้อะตอนนี้ผมไปได้มา โอ้แล้วดูสีสิครับโอ้โหไหนดูใบนี้จริงๆดูฮะ โอ้โหมันพิเศษจริงๆอ่ะมันแสงสรานรมจริงๆครับผมมันเป็นไม้มงคลนะเอาไว้ที่บ้านก็จะมีความโชคดีดูใบนี้ดูใบนี้ดูใบนี้โอ้โห โอ้โหเป็นไงโอ้โห ต้นนี้ต้องบอกเลยว่าหลัก 10K ขึ้นไปครับผมหมื่นขึ้นนะครับต้นนี้ อันนี้ได้มาโดยที่ไม่ได้จะพูดว่าไงอ่ะผมเอาต้นไม้ไปแลกมานะครับผมไม่ได้ไปซื้อมาผมเอาต้นช่อระพีเดี๋ยวไปดูต้นช่อระพีกันนะอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาใน EP ที่แล้วที่คุณใจถามผมว่าไอ้ต้นข้างๆผมต้นนั้นน่ะ ไอ้ดอกแดงๆอ่ะมันคือต้นอะไรนั่นแหละครับแต่ตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อนโอ้โห มันเขี้ยวจริงเลย ว้าว สุดยอดความสวยงามครับอีกหนึ่งความงามของตระกูลบอนครับผมเป็นบอนสีนะโอ้โหสวยมาก ต้นนี้หนึ่งในคอลเลกชันพรีเมียมของผมครับ จริงๆก็มีอีกหลายต้นนะครับแต่ว่าเอาที่ผมชอบมาให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวมีต้นใหม่มาก็เดี๋ยวเอาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็อย่างที่เห็นโอ้โหมีทั้งกล้วยนะมีไม้ใบนะไม้ด่างโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่เมื่อกี้ติดไว้หนึ่งครั้งต้นบอนแสงสรานลมเนี่ยไม่ได้ซื้อมาผมเอาต้นไม้ไปแลกมา โหราคาเป็นหมื่นเอาต้นอะไรไปแลกกะเพราเหรอ ดูเดี๋ยวพาไปดู หลายคนคงเคยเห็นแล้วนะครับนี่ครับ สวยนะ ดู ถ้าใครจำได้ใน EP ที่คุณใจมาช่วยผม สอนการล้วงไข่มังกรคุณใจเผลอพรุสวาทถามผมมาว่ามันคือต้นอะไรแหมคุณใจอยากรู้วันนี้ได้รู้แน่ต้นนี้คือชื่อสามัญอะ Red Popcorn Vine ผมเรียก Red Popcorn นะครับต้นนี้หลายต้นนะมีหลายต้นเลยนี่มีหลายต้นเลยดูสิครับมีหลายต้นมากเลยนี่ก็ใช่นะนี่ก็ใช่โอ้โหเพียบเพียบเลย Red Popcorn Vine ชื่อภาษาอังกฤษเขานะแต่ว่าชื่อภาษาไทยก็มีนะมันคือต้นช่อระพีนะครับต้นช่อระพีเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนานมาแล้วที่คนเอาโพสต์ลงระบบเนี่ยตอนนี้หาไม่เจอนะฮะต้นนี้ช่อระพีนะลองไป search กันดูนะครับต้นช่อระพี แล้วแบบถ้าทุกคนได้ยินเสียงนะดอกมันจะมีเสียงด้วย ได้ยินไหม ปลอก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 เงี้ย มันจะเหมือนกลองอะครับมันจะเหมือนแบบป้อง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 เงี้ย นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ในดวงใจที่สวยมากชอบ แล้วก็ยังมีต้นไม้อีกมากมายที่ผมมีอ่ะเดี๋ยวดู โพทะเลด่าง สะพรั่งอ่ะนี่หลายอย่างมากเลยนะที่ไม่ได้เอามาอวดเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะมาอวดใหม่ นี่นะถ้าวันนี้ใครดู คลิปของ Greenbuddy Channel นะครับแล้วคอมเมนต์บอกว่าอยากได้ไม้ด่างผมถือโอกาสพิเศษอวดต้นไม้แล้วก็ต้องมีการแบ่งปันคนเรามันมีน้ำใจและเอื้อไมตรีต่อกันผมสามารถจับมาหนึ่งผู้โชคดีใครคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับ Greenbuddy Channel บอกว่าอยากได้ไม้ด่างผมส่งให้ฟรีครับสำหรับแฟนคลับคนที่ Subscribe ผมอยากได้หรือผู้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับอยากได้ต้นไม้ด่างผมมีให้หนึ่งต้นส่งให้คุณเลยลงชื่อใต้คลิปเลยนะครับผมนี่ฮะ ผักชีฝรั่งด่างครับผมใครอยากได้บอกมาเลยส่งให้ฟรีนี่ ไม้ด่างกำลังมาด่างยันผักคิดดูครับผมใครอยากได้นะข้างล่างนะคอมเมนต์กันมาเลยว่าอยากได้นะผมจัดให้เลยนะครับผม เอาละ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะครับของผมที่มีภารกิจคอยดูแลต้นไม้แล้วก็คอยจัดที่จัดทางให้ต้นไม้เริ่มมาเยอะแล้วสำหรับใครที่ชอบก็เข้าไปดูในเพจ Green Buddy ในเพจต้นไม้กระเต้าแมวได้นะครับเข้าไปดูว่าเรามีต้นไม้อะไรหรือจะสอบถามผ่านเข้ามาทางช่องYouTube Greenbuddy Channel ที่นี่ก็ได้นะครับเข้ามาดูว่าเรามีต้นไม้อะไรสวยๆงามๆน่าสนใจในสอบถามเข้ามาได้อยากให้ไปหาต้นอะไรอยากให้ไปทำอะไรยังไงเนี่ยแนะนำเราเข้ามาได้นะครับกับช่องทาง Green Buddy กับผมหนุ่มน้อยอร่อยจินตนาแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ชมคลิปดีๆสนุกสนานมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างข้อมูลหรือว่าเนื้อหาสาระ สิ่งไหนอย่างใดที่เรานำเสนออาจจะมีความผิดพลาดหรือว่าไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยแล้วก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวมาดูว่าผมจะพาทุกท่านไปสนุกกับอะไรจะไปเจออะไรสวยๆงามๆเอาไว้เจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมหนุ่มน้อยอร่อยจินตนาและ เรดป๊อปคอร์น ด่างฟลอริด้าปลาปัวด่างและต้นไม้นานาพันธุ์ ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันคราวหน้ากับหนุ่มน้อยอร่อยจินตนาและช่องทาง Greenbuddy Channel ครับ